ค่ะ แล้วโทรศัพท์พอจะทราบไหมว่าคุณ
อืม
โทรศัพท์นะคะ
คุณกติกเขามี password มีรหัสอะไรไหมคะ
เอ่อหนูจะต้องเล่าโทรศัพท์ก่อนว่าโทรศัพท์เนี่ย คือเหมือนเขาฝากไว้กับคุณกติกไว้ แล้วตอนเนี้ยโทรศัพท์ตอนเนี้ยก็ไปอยู่กับคุณแม่เขาแล้ว
อืม
อา
อืม
เพราะว่าคือ คือวันที่หนูโทรไปหาคุณแตงโมเนี่ย
อืม
ก็โทรเขาก็ไม่ได้รับ ไม่รับก็คือเหมือน
อืม
เหมือนสัญญาณแบตหมดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจากวัน
อืม
อือๆๆ
ค่ะ
นั้น แล้วพอมันมีเรื่องรูปที่บอกว่ามีการลบรูปใน Instagram ใช่
หายไป
หนูก็เลยลองโทรไปเมื่อเช้า
อืม
ค่ะ
มีติด แต่ยังไม่มีคนรับ
อืม ค่ะ
อืม
จนโทรกลับมา
อืม
จนโทรกลับมาแล้วเป็นเสียงผู้ชาย หนูก็เลยถามว่า เอ่อ อันนี้เป็นใครคะ
อืม
เขาก็ถามว่าหนูเป็นใคร หนูก็บอกหนูเป็นเพื่อนของคุณแตงโมค่ะ
เออ
เขาก็บอกว่า อ๋อ ก็ได้ยินเสียงแม่ หนูก็เลยบอกว่า อ๋อ ตอนนี้คือโทรศัพท์อยู่กับคุณแม่ใช่ไหม เขาบอกใช่ค่ะ
อืม
หนูก็เลยก็โอเค ก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อเขาแล้วค่ะ
ค่ะ
อืมเราก็ยังไม่รู้เนาะว่ารูปมันหายไปไหน
อืม
ใช่ หนูก็ยังไม่รู้ว่าหายไปยังไงค่ะ
ก็คือ เห็นเหมือนกันว่ารูปอะถูกลบไป
ใช่ เพราะว่าหนูก็คือเข้าไปดูไปดูใน Instagram เขาทุกๆ
ลบไปเมื่อไหร่
แตก
ชั่วโมง
คะ
น่าจะลบไปน่าจะเป็นเมื่อคืนนะคะ
มันร้อนเนาะ
เพราะว่าตื่นเช้ามาหนูเข้ามาดูรูปมันเริ่มหายไปทีละรูป
เอาใหม่ ๆ
ค่ะ คราวนี้มันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็น คือคุณแม่บอกว่าในวันที่คุณแม่อยู่ที่ท่าเรือเนี่ย มีคนเนี่ยมารับคุณแม่บอกว่าไปพบกับเพื่อนเพื่อนสนิทของคุณแตงโมแล้วขอให้ไม่เป็นข่าว
เออ
อันนี้เราได้ยินเคยได้รับรู้ไหมว่าเป็นกลุ่มไหนแก๊งไหนก็บอกมีทั้งเพื่อนสาวและเพื่อนประเภทสองด้วย
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าในกลุ่มพระนนท์เนี่ยจะมีกันแค่นี้ค่ะ จะมีคนแค่แบบที่เราจะไปด้วยกันที่ไปนั่งรอเจอเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มนั้นค่ะ
อือ ๆ ๆ
เป็นแค่กลุ่มที่เราอยู่ด้วยกันก็จะมีพี่แบบพี่แอนนาพี่ฮิปโปพี่
ค่ะ
พี่อุ้ย
อุ้ยแล้วก็พี่โมมีนาเนี่ยค่ะ
อืม
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะมารอกันที่ท่าน้ำวนเวียนกันตลอดค่ะ
คือเราเรารู้ข้อมูลไหมว่ามีบางกลุ่มที่พยายามให้แม่เขาปิดข่าว เราเคยทราบไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้หนูไม่ทราบเลย
ไม่ทราบ
หนูว่าตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณพี่
มันมันมีปัญหามีปมอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนที่ทำให้คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคุณโม นอกจากถ้ามันออกจากอุบัติเหตุอะค่ะ
หนูอะในใจหนูนะหนูก็คิดว่ามันแบบ มันก็แปลกๆอะพี่แต่หนูก็ไม่อยากพูดไม่อยากไปปรักปรำไม่อยากจะไปแบบ
อื อๆ ๆ ๆ อะไรกับใครใช่ไหม?
ใช่หนูอยากให้เขาออกมาพูดความจริงมากกว่าว่าอะไรคือยังไงคือตอนนี้คือต้องรอฟังจากปากทางฝั่งนู้นเขา
อืม
อยากให้ใครพูดความจริง
อยากให้พี่กติกค่ะ
ทำไมต้องเป็นกติกคนเดียวด้วยอะ
เพราะว่าพี่กติกคืออยู่กับพี่แตงโมตลอด
อืม
เป็นเขาจะรู้เรื่องทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
หนูเชื่อเขานะว่าเขาจะรู้เรื่องทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าเขาออกมาพูดนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือพี่พุดเดิ้ลได้มีโอกาสคุยกับพี่กติกหรือว่าเพื่อนอีกห้าคนที่ขึ้นเรือบ้างหรือยัง
ไม่เคยค่ะ คือเพื่อนห้าคนเนี้ยหนูเอาไม่รู้ไม่ได้รู้จักเลยค่ะ เพราะว่าฝั่งนั้นเขาเป็นฝั่งของเพื่อนพี่กติก
อืม คือพี่อะถามจากเพื่อนหลาย
อืม
ๆ กลุ่มของพี่โมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ว่ารู้จักคนที่อยู่บนเรือหรือเปล่า หลายคนบอกว่าไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น ไม่รู้จักเลย
ใช่หนูก็ไม่เคยรู้จักเลยจริง
ซึ่งตอนนี้ก็เป็น เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนหลาย
ไม่
ๆ คนติดใจใช่ไหมคะว่า
สงสัย
ๆใช่ใช่ค่ะใช
อันนี้คือกลุ่มไหนยัง่ไง
ไม่ใช่เพื่อนสนิทของโมเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
อันเนี้ยต้องยืนยันเลยว่าไม่ไม่น่าใช่แน่นอน เพราะว่า คือพี่แตงโมเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทคือแบบที่คุยกันเล่นกันตลกแบบน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะไปเล่นมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ อืม แล้วมองว่าจากพฤติกรรมของพี่โมที่เรารู้จักกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาปวดท้องอยากจะถ่ายเบา เขากล้าที่จะหย่อนก้นบนเรือไหม จากพฤติกรรมที่เรารู้จักกันน่ะค่ะ
ถามว่าเขาจะกล้าหย่อนไหมหนูถามว่ากล้าไหมเขากล้านะแต่ว่าไอตอนที่อยู่บนเรือเนี้ยหนูไม่แน่ใจว่าเขาจะทำไหมอะไรเงี้ยนะคะใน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 มุมมองหนูนะหนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าทำไหมอะหนูก็หนูก็ตัดสินใจไม่ถูกอะหนูก็พูดไม่ไม่ไม่ได้อะพี่
อืม อืม
อืม
ค่ะ อืมสุด
เพราะว่าเหมือนพี่ชายบอกว่าพี่แตงโมไม่น่าจะกล้าทำแต่ว่า
อืม
ในฝั่งของเจ้าของเรือโบ๊ทเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทเขาบอกว่ายืนยันว่าคุณแตงโมนั่งฉี่ท้ายเรือจริงๆ
อืม
อันนี้หนูตอบไม่ได้จริงๆค่ะพี่
ตอบไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม
อืม ค่ะ ก็สุดท้าย เอ่อ เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเพื่อน ๆ คุยกันไหมว่ายังไงบ้าง?
เพื่อนๆตอนนี้ก็คือยังคุยด้วยนะเพราะว่าเสียใจพี่ตอนนี้แบบเสียใจมากคือแบบไม่อยากแบบแล้วมีคนแบบหนูขอแล้วเขาบอกว่าอย่าแชร์รูปของของเขาในแบบคือเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนกังวลเรื่องความสวยอะพี่พี่นึกออกไหมเขาจะปรึกษาตลอดว่าแบบอุ้ยเราไม่สวยนะเราโดนบูลลี่มาอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบเขาจะซีเรียสเขาจะมีเรื่องเนี้ย
อืมอืม
จะคิดไว้ในหัวตลอดเลยว่าเขาไม่สวยคือหนูอยากแบบว่าอย่าแชร์รูปเขาที่ตอนที่เขาไม่สวย
ค่ะ
อืม
อะนะคะคือหนูขออย่างเงี้ย
ค่ะ อยากจะบอกพี่แตงโมยังไงบ้าง ณ ตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่แตงโมยังคงอยู่แถว ๆนี้อยู่
โอเคพี่เจนไม่ต้อง
บอกพี่แตงโมไม่ต้องเป็นวนนะไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆทุกคนรักพี่มากแล้วก็แฟนคลับพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็แบบรักพี่ไม่ไม่ทิ้งพี่ไปไหนแน่นอนค่ะพี่พี่จะอยู่ในใจทุกคนตลอดไปค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวให้น้องพุดเดิ้ลขึ้นไปข้างบนเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ได้